I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
มาเรียนกันต่อนะ ห้าสิบเก้า นะครับ หนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ที่ชื่อว่า Smile หก นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก ทั่วประเทศนะครับนะ Play the game นะครับ มาเล่นเกมกันนะครับผมวิธีการเล่นนะครับคือ you need คุณจำเป็นที่จะต้องใช้เออ marker นะครับ ก็คือหมากในการเดินนะครับ and a coin แล้วก็เหรียญนะครับในการโยน toss นะครับแปลว่าโยนเหรียญนะครับ โยน the toss the coin นะครับ โยนเหรียญ head หมายถึงว่าถ้าเหรียญขึ้นขึ้นหัวนะครับ ให้เดินไปหนึ่ง space ก็คือ หนึ่ง ช่อง ถ้าเหรียญขึ้น tails นะครับ ก็คือขึ้นก้อยนะครับ ให้เดินไป two spaces นะครับสองช่อง When เมื่อนะครับ you move เมื่อคุณเคลื่อน <coughs> your marker หมากของคุณนะครับ to a new space ไปยังช่องใหม่ ให้ answer the question ให้ตอบคำถามด้วยนะครับ เพราะในแต่ละช่องจะมีคำถามอยู่ If ถ้าหากว่า you can't answer ถ้าคุณไม่สามารถตอบคำถาม you can't answer the question นะครับ ไม่สามารถตอบคำถามได้ ให้ go back ให้เดินย้อนกลับนะครับ one space หนึ่งช่อง <coughs> The first player นะครับ คนเล่นคนแรก to the finish นะครับ ที่ถึงเส้นชัยก่อน โทษทีครับ The first player นะครับ หมายถึงคนผู้เล่นนะครับ to finish ที่ถึงเส้นชัยก่อน first เป็นลำดับแรกนะครับ is ผู้นั้นคือนะครับ the winner ผู้ชนะ นี่คือกติกานะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ มีทั้งหมดเริ่มเดินจากนี้เลยนะครับ โยนเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญเหรียญขึ้นหัวก็เดินไปหนึ่งช่อง ถ้าเหรียญขึ้นก้อยนะครับ เดินไปสองช่องนะครับ ไปถึงช่องช่องไหนที่มีคำถามก็ตอบคำถามนะครับ ถ้าช่องที่ไม่มีคำถามก็ไม่ต้องตอบ จนมาถึงช่องที่สิบสี่นะครับนะครับ แล้วก็มาเป็นผู้ชนะเลยนะครับนะช่องที่สิบสี่ในแต่ละช่องคุณครูมาขยายคำถามให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเริ่มมาช่องที่หนึ่งเขาถามว่าเขาบอกว่า name นะครับ เป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำกริยาแปลว่าให้บอกชื่อนะครับ three places นะครับสามสถานที่ you ที่คุณ want ต้องการ to go ต้องการจะไป คุณต้องการจะไปเที่ยวที่ไหนให้เอ่ยชื่อสถานที่นั้นมาสามแห่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ name three places ให้บอกชื่อสถานที่สามแห่งเหมือนกันนะครับ ที่ you went last year ที่คุณได้ไปมาแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ name ไม่บอกชื่อนะครับ two animal ชื่อสัตว์มาสองชนิดนะครับ in Australia ในประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มาถึงช่องนี้เมื่อไหร่นะครับ ให้ go back three space ให้เดินย้อนกลับนะครับ ไปสามช่องก็คือต้องเดินย้อนกลับมาถึงช่องที่หนึ่งอีกนะครับนะ ถ้าใครมาถึงช่องนี้แล้วนะครับนะ ต้องทำตามกฎนี้ด้วยนะครับ พอมาช่องที่สี่นะครับผม What do you carry your clothes in in when you travel นะครับ you คุณนะครับ carry พกพานะครับ your clothes เสื้อผ้าของคุณ what อะไร ก็คือเสื้อผ้าอะไรที่คุณพกพาไปด้วยนะครับ in อ่าอ่า carry in นะครับนะที่พกไปด้วย when เมื่อ you travel เมื่อคุณเดินทางนะครับ ช่องที่ห้านะครับ What is the past form อะไรคือรูปอดีตของคำว่า do นะครับ คุณครูก็ตอบให้นะครับนะว่าอดีตของ do คือ did นะครับนะตอบให้เลย มาถึงช่องนี้นักเรียนเดินเดินไปข้างหน้านะครับ one space นะครับ มาถึงช่องห้านี่เมื่อไหร่เดินมาช่องหกได้เลยนะครับนะถ้าตอบคำถามให้ถูกก่อนนะ ถ้าตอบคำถามไม่ถูกก็ต้องเดินย้อนกลับมาหนึ่งช่อง พอมาช่องที่เจ็ดนะครับ Where is the Eiffel Tower นะครับหอไอเฟลอยู่ที่ไหนก็ตอบว่า in France นะครับ ในประเทศฝรั่งเศส พอมาช่องที่แปดนะครับ ก็ถามว่า Where were you at nine o'clock you คุณนะครับ were you นะครับ where ที่ไหนเมื่อเวลาเก้านาฬิกานะครับเก้านาฬิกาที่นี่น่าจะหมายถึงตอนเช้านะครับ yesterday เมื่อวานนี้ ก็ให้นักเรียนตอบนะครับ แล้วก็ต้องเดินย้อนกลับไปสองช่องด้วยนะครับนะ ตามกฎ เดินย้อนกลับก็ต้องย้อนกลับมาข้างหลังนะครับนะมาช่องที่เจ็ดช่องที่หกนะครับ พอช่องที่เก้านะก็ถามว่า what is the past form of have นะครับ รูปอดีตของ have คือคำว่าอะไรนะครับ คุณครูตอบให้ก็คือ had นะครับ Name ให้ระบุชื่อนะครับ three things สิ่งสามสิ่งนะครับ you did ที่คุณกระทำนะครับ before before bed แปลว่าก่อนเข้านอนนะครับไม่ได้แปลว่าก่อนเตียงนะครับนะ last night เมื่อคืนที่แล้วนะครับ ก่อนเข้านอน คุณทำอะไรให้เล่ามาสามสิ่ง แล้วมาถึงช่องนี้ให้ go forward go forward แปลว่าเดินไปข้างหน้านะครับ จากช่องสิบก็เดินมาช่องสิบเอ็ดนะครับหนึ่งช่อง มาช่องสิบสองนะครับผม what word นะครับคำศัพท์อะไรนะครับ do you need ที่คุณต้องการ in this sentence ในประโยคนี้นะครับ นั่นก็คือ what จุดจุดจุด you do last night แล้วก็ให้ go one space ให้เดินไปข้างหน้าหนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้นะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะ คุณครูตอบว่าให้เอา did มาใส่ทำไมให้เอา did มาใส่นะครับ ตามสไตล์การสอนของคุณครูอภินันท์นะครับนะ โดยนักเรียนคำนึงว่าการทำประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธ นี่คือประโยคคำถามนะครับ ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช question ให้นักเรียนถือทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือ verb to have ไม่มี verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ ให้นำ verb to do มาช่วยนะครับ นะ ถ้า verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่ verb to be modal verb ไม่อยู่นะครับ ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ ดังนั้นนะครับ verb to have ไม่มีนะครับ verb to have ตามด้วยกริยาช่องสามไม่มีนะครับ verb to be ก็ไม่อยู่นะครับ verb to be modal verb ก็ไม่อยู่นะครับ modal modal verb มีคำว่า can could will would can can should เป็นต้นนะครับ ให้เอา verb to do มาช่วย ดังนั้นเอา verb to do มาช่วย และ verb to do นะครับ ที่เกี่ยวกับอดีตนะครับนะ มีคำว่า did ตัวเดียว โอเคไหมครับนักเรียน ถึงได้ตอบ did นะครับ พอมาช่องนี้ what is the past form of eat นะครับ รูปอดีตของคำว่า eat นะครับ ก็คือ ate นะครับ What is the past form of stay นะครับ รูปอดีตของคำว่า stay ก็คือ stay เติม ed นะครับ แล้วมาถึงช่องนี้ให้ go back three space นะครับ ถ้าใครมาถึงช่องนี้ให้เดินย้อนกลับมาสามช่องนะครับนะ โอเคครับผมจบหน้า ห้าสิบเก้า นะครับ เดินมาถึงช่องนี้เดินกลับไปสามช่องแล้วเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยนะครับเนี่ยนะคุณครูก็งงเหมือนกันนะหรือถ้าใครตอบคำถามได้ก็ถือว่าถึงเส้นชัย แต่ถ้าใครตอบคำถามไม่ได้ ให้เดินย้อนกลับไปสามช่อง น่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะครับ ไปต่อหน้าหกสิบครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,